รับมือฝนแรงค่ำนี้ถึงพรุ่งนี้ ชี้เป้าพื้นที่เสี่ยงเจอฝนตกหนัก ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะมาพบกันในช่วงค่ำของวันอาทิตย์ที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คลิปนี้มาแจ้งเตือนถึงพื้นที่เสี่ยงภัยที่จะเจอกับฝนตกหนักถึงหนักมากในค่ำวันนี้ ต่อเนื่องจนถึงวันพรุ่งนี้ โดยบริเวณประเทศไทยของเราหลายพื้นที่มีฝนเพิ่มมากขึ้น กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากกระจายตัวบางแห่ง ลักษณะอากาศดังกล่าวจะเป็นเช่นไรในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ พื้นที่ใดจังหวัดใดต้องเตรียมตัวรับมือกับฝนตกหนักกันบ้าง ไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดนี้ พร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จากโมเดลสภาพอากาศของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ประกอบกับเรดาร์ตรวจวัดปริมาณฝนพบว่าตั้งแต่ช่วงกลางวันที่ผ่านมามีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเกิดขึ้นแล้วในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ อันได้แก่บางพื้นที่ของจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ เลย นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ กาญจนบุรี สุพรรณบุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นนทบุรี ปทุมธานี กรุงเทพมหานคร สมุทรปราการ ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด เพชรบุรี พังงา สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช กระบี่ ตรัง พัทลุง สตูล สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส จากนั้นในค่ำวันนี้ยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองกระจายตัวบางแห่งบริเวณภาคกลางทางด้านทิศตะวันตก กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกตอนบนและตอนล่าง รวมไปถึงบริเวณภาคใต้ตอนล่าง โดยจะมีฝนตกหนักกระจายตัวเป็นจุดเป็นหย่อม พื้นที่ส่วนใหญ่จะเป็นฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยถึงปานกลางจากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อเนื่องในวันที่ สิบสี่ ตุลาคมคือในวันพรุ่งนี้ มวลอากาศเย็นกำลังอ่อนที่ปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเราจะเห็นได้จากเส้นไอโซบาร์ที่ หนึ่งพันสิบสี่ พาดผ่านบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่งผลทำให้บริเวณดังกล่าวยังคงมีอากาศเย็นให้ได้สัมผัสในช่วงเช้า ส่วนลมมรสุมที่พัดเป็นลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ หอบนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทย เข้าปกคลุมบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ ส่งผลทำให้ในวันพรุ่งนี้จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้า บริเวณภาคกลางตอนล่าง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกตอนบนและภาคใต้ตอนบน จากนั้นในช่วงบ่ายการกระจายตัวของฝนจะเพิ่มมากขึ้นโดยเริ่มมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางด้านทิศตะวันตกภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกและภาคใต้จากโมเดลชี้ให้เห็นว่าบริเวณภาคตะวันออกและภาคใต้จะมีฝนตกหนักมากบางแห่ง สำหรับในช่วงเย็นยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางด้านทิศตะวันตกภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้จากนั้นในช่วงค่ำจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวบางแห่งบริเวณภาคใต้เพียงพื้นที่เดียวนะคะพื้นที่อื่นๆจะไม่มีฝน จากลักษณะดังกล่าวนี้เองจึงส่งผลทำให้ในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ภาคเหนือจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าทางตอนบนของภาคโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ลำปางตากกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นในตอนเช้าทางตอนบนของภาคโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์และศรีสะเกษอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดกาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามและสมุทรสาครอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สาม สิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ พื้นที่บริเวณภาคกลางตอนล่าง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ ยังคงมีฝนตกหนักกระจายตัวในหลายพื้นที่ ขอให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัย อันได้แก่บริเวณพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่าน พื้นที่ราบลุ่มริมแม่น้ำลำคลอง พื้นที่ชุมชนเมืองและพื้นที่ที่เคยเกิดน้ำท่วมเป็นประจำ เฝ้าระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยยังคงมีกำลังอ่อน โดยบริเวณทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตร บริเวณอ่าวไทยมีคลื่นต่ำกว่าหนึ่งเมตร ส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองจะมีคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมง หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเอาไว้ด้วย สภาพอากาศที่ยังคงค่อนข้างเปลี่ยนแปลงและแปรปรวนในช่วงปลายฤดูฝนก้าวเข้าสู่ฤดูหนาว ขอให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพ และแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิป ซึ่งก่อนจะจบคลิปไป ขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กัน ด้วยการกดถูกใจ กดแชร์ และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใด สภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน เป็นเช่นไรกันบ้าง แอดมินรออ่านอยู่นะคะ ซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และร่วมรับชมคลิปของเรา และพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝนฟ้าอากาศพายุ สวัสดีค่ะ